สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวกันเด้อค่ะนะคะพลอยหากะไลฟ์สดแล้วนะคะ หากะไลฟ์สดแล้ว <laughs> ลงไลฟ์แล้วนะคะพลอยก็ทำคลิปนะคะมื้อนี้ยังไม่ได้ทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับน้องหล่าเลยนะคะ นะคะ ยุ่งค่ะนะคะ ช่วงนี้พลอยก็ยุ่งนะคะ แต่ยุ่งเท่าใดนะคะ เมื่อยแด่แต่กะสู้นะคะ แต่บ่ถอยค่ะนะคะ เมื่อยแด่แต่กะสู้นะคะ FC น้องหล่าทั่วโลกทั่วประเทศนะคะ สวัสดีนะคะ YouTube นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ พี่พลอยก็สิใส่คำว่าสวัสดีค่ะ YouTube นะคะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ พี่พลอยก็จะบอกคำนี้เนาะนะคะ ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มาแล้วนะคะ เพราะว่าพี่พลอยมีรุ่นพี่ๆเขาบอกมานะคะ ให้เว้าคำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ YouTube พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ พลอยก็จำมาเลยตั้งแต่นั้นนะคะ พลอยก็ใส่คำนี้มาเลย ตอนขึ้นไลฟ์ทำคลิปอีหยังแล้วแต่นะคะ พลอยจะเว้าคำนี้เลยนะคะ ค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณ FC น้องหล่าทั่วโลกทั่วประเทศที่บ่ทิ้งบ่ปะน้องหล่านะคะ ตอนนี้ก็เข้ากลุ่มเด้อค่ะ FC นะคะ เริ่มเข้ากลุ่มนะคะ เริ่มเข้ากลุ่มนะคะ ตอนนี้นะคะ พยายามเข้ากลุ่มให้ได้เด้อค่ะ FC นะคะ เพราะเข้ากลุ่มไปแล้วนะคะ ถ้าเขาไม่ได้กลุ่มแล้วนะคะ เขาไม่ได้เพจแล้วนะคะ เอา เขายังเข้ากลุ่มบ่ได้นะคะ เขาโทรไปเลยก็ได้ค่ะนะคะ ถ้าบ่มีใครดึงเข้ากลุ่มเนาะนะคะ ถ้าเขาส่งสลิปไปนะคะ แอดมินจะดึงเข้ากลุ่มทันทีนะคะ ถ้าจังใดถ้าเกิดถ้ายังบ่นั่นนะคะ โทรไปหาแอดธวัชชัยก็ได้นะคะ หรือว่าแอดต้นหรือว่าแอดหยังก็ได้นะคะ โทรว่า โทรไปหาแอดธวัชชัยดีกว่านะคะ เพราะว่าแอดธวัชชัยนะเป็นหมายเลขบัญชีนะคะ เพราะว่าอันนี้นะคะ ผมเอาเงินเข้าแล้วนะคะ เข้ากลุ่มแล้วนะคะ แต่ว่าผมโอนไปแล้วนะคะ เข้ากลุ่มเนี่ยเข้าไปแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะ แอดธวัชชัยเพิ่นสิฮู้เลย เพิ่นสิเช็คเบิ่งเลยนะคะ ว่าเงินเข้าบัญชีหรือยังนะคะ จักใบจักใบนะคะ อันนี้ชัวร์เลยค่ะนะคะ FC นะคะ บอกให้เนาะนะคะ พยายามเข้ากลุ่มกันเนาะนะคะ FC นะคะ เพราะว่าบัตรทุกใบมาลัยทุกดวงนะคะบ่มีไปไสค่ะนะคะ ไปหาน้องหล่าอย่างเดียวค่ะ FC นะคะ ไปหาน้องหล่าอย่างเดียวนะคะ FC นะคะ ช่วยกันซื้อบัตรซื้อปี้เข้ากลุ่มเนาะนะคะ ช่วยน้องหล่านะคะ ช่วยน้องนะคะ นี่แหละนะคะ น้องโดนนะคะ น้องตอนนี้น้องเขาก็โจมตีเนาะ น้องโดนโจมตีหลายเลยนะคะ ทุกมื้อนี้ ณ ตอนนี้นะคะ น้องโดนโจมตีนะคะ โดนโจมตีที่แบบว่าบ่แม่นเลยน่ะนะคะ เขาจะเว้าอีหยังก็ซ่างเขานะคะ น้องหล่ายิ้มเต้ยยังว่านะคะ เว้าอีหยังมานะคะ เมื่อวานนี้นะคะ น้องหล่ายิ้ม พี่พลอยก็ใจบ่ดีคือกันนะคะ ย้านน้องหล่าโวยวายหรืออีหยังจักซี้นะคะ ที่ไหนได้นะคะ น้องหล่าบ่โวยวายเลยนะคะ น้องหล่าออกมาไลฟ์สดนะคะ ยิ้มเต้ย ฮ้องเพลงให้พวกเขาฟังเต้ยเลยยังว่า ในค่ะนี่แหละอาจารย์สวัสดิ์เพิ่นสอนมานะคะ สอนลูกเพิ่นนะคะ ถ้าลูกสิเล่นโซเชียลต้องทำใจให้ได้ อาจารย์สวัสดิ์เว้าคำนี้เนาะ ลูกสิเล่นโซเชียลแม่นบ่ลูกนะคะ ลูกต้องทำใจให้ได้นะคะ เพราะว่าอาจารย์สวัสดิ์เพิ่นก็รับว่าน้องหล่าเป็นลูกสาวเนาะ เพิ่นก็สอนลูกเพิ่นน่ะตัวเนาะ ถ้าลูกสิเล่นโซเชียลลูกต้องรับให้ได้ นะคะ นั่นละนะคะ นั่นละต้องรับให้ได้ แต่ว่าพี่พลอยไปเบิ่งมาแล้วค่ะนะคะ พี่พลอยไปเบิ่งเขาไลฟ์สดกันอยู่เนาะนะคะ พี่พลอยก็บ่ได้โกรธได้เกลียดเขาเด้อค่ะนะคะ พี่พลอยได้ไปฟังซื่อๆ พอฟังแล้วพี่พลอยก็ยิ้มนะคะ โอ้ยนะคะ มันถึงขนาดนี้บ่เนาะนี่นะคะ บ่ใช่ว่าไปฟังแล้วโกรธเป็นฟืนเป็นไฟมาด่ากลับเขา บ่แม่นค่ะนะคะ บ่แม่นพี่พลอยค่ะนะคะ แต่ก่อนนี้พี่พลอยเคยคิดนะคะ ว่าสิด่ากลับด่าหยังนี่ เพราะว่าพี่พลอยมานั่งคิดอีกทีหนึ่ง โอ้ย มันบ่แม่นเรื่องสิไปด่าเขาเฮ็ดหยังซี้เนาะ มันบ่แม่นเรื่องจริง เอาตัวก็เว้าคำนี้ ถึงจะเป็นเรื่องจริงก็ตาม แต่ก็บ่สมควรที่จะเอาเขามาเว้าแม่นบ่ นะคะ FC นะคะ ถึงเขาจะเป็นเรื่องจริงเรื่องอีหยัง เขาจะเป็นอีหยังก็ตาม แต่ก็บ่สมควรที่จะเอาเขามาเว้า เพราะว่าน้องหล่าเขายังเป็นวัยรุ่นอยู่ น้องหล่าเขาก็ยังอายุน้อยอยู่ เขาก็จะต้องแบบว่ามีหมู่มีฝูงที่จะต้องพูดคุยความแลกเปลี่ยนกันนะคะ นะคะ มีหมู่มีฝูง มีแลกคุยความคิดเห็นกันนะคะ น้องหล่าก็บ่เสียหายค่ะนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็อย่าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเขาเฮ็ดหยังแม่นบ่ค่ะ FC นะคะ อันนี้มันเรื่องส่วนตัวเขาเด้นะคะ พวกเขาพ่อๆ แม่ๆ FC น้องหล่านะคะ พวกเขาบ่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวของน้องหล่าเลย คุณสิมีอีหยังก็ตามแต่มันเรื่องส่วนตัวของคุณนะคะ น้อยพ่อๆ แม่ๆ บ่เคยว่าน้องหล่าเลยค่ะนะคะ พ่อๆ แม่ๆ มีแต่ว่าสนับสนุนนะคะ น้องหล่านะคะ คือสนับสนุนบัตรสมัครฟรีนะคะ สนับสนุนซัพพอร์ตมาลัยนะคะ คนให้ก็ให้ คนบ่ให้ก็น้องก็บ่ได้ว่านะคะ แต่คนบ่ได้เชียร์น้อง น้องก็บ่ได้ว่าคือเก่าค่ะนะคะ FC นะคะ พวกเขาที่อยู่กันแบบนี้นะคะ พวกเขาบ่เคยไปเว้าว่าน้องหล่าจังซั่นนะ อย่าไปมีแฟนนะ อย่าไปมีแฟนนะ อย่าไปมีไผนะเนี่ย พวกเขาบ่เคยเว้ากันนะคะ พวกเขาบ่เคยเว้าเลย เรื่องส่วนตัวของเขา พวกเขาบ่เคยยุ่ง ที่ยุ่งก็ที่ว่าน้องหล่าเอ้ยนะคะ บางคนเนี่ยเป็นห่วงน้องนะคะ น้องก็เชื่อค่ะนะคะ บ่ใช่ว่าบ่เชื่อนะคะ เขาก็สนับสนุนบัตร ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดช่วยน้องเนาะนะคะ ซัพพอร์ตมาลงมาลัยแล้วแต่คนสิให้มากให้น้อยนะคะ อันนี้นะคะ FC นะคะ นี่แหละนะคะ พวกเขานี่แหละนะคะ แต่ว่านะคะ แบบว่าถ้าโตจะแบบว่าเขานั่งว่า เขานั่งเว้ากันนะคะ เป็นตุเป็นตะ เป็นเรื่องเป็นงาน แต่ว่าก็เห็นเขาเม้นกันไปเม้นกันมา สมมุติว่าพลอยนิสานี่ถ้าซังไผเนี่ยนะคะ พลอยก็เม้นได้นะคะ พลอยก็เม้นได้นะคะ เพราะว่าเออจังซั่นจังซี่ แต่พลอยบ่ชอบเขานะคะ พลอยบ่เฮ็ดค่ะนะคะ พลอยสิเฮ็ดอีหยัง จิตใจเฮาบ่มีแบบนั้นนะคะ จิตใจเฮาบ่มีแบบนั้น เฮาก็บ่เฮ็ดแม่นบ่ค่ะนะคะ แล้วจิตใจพลอยนิสาบ่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ เออ นะคะ พลอยนิสาต้องการว่าพลอยนิสาบ่แม่นโลกออนไลน์นะคะ พลอยนิสาบ่ได้อยู่ในโลกออนไลน์ พลอยนิสาอยู่ในโลกเป็นความจริงนะคะ เขาจะคนเขาเว้านะ คอนเทนต์ เขาเจอกันนะ เขาบอกคอนเทนต์นะคะ แค่คอนเทนต์ คอนเทนต์บาปก็บ่เอาค่ะนะคะ มันบาปนะคะ แม้กระทั่งพระก็เห็นเขาด่านะคะ ตายนะคะ เอาไปเปลี่ยนชื่อพระสวยเลยนะคะ ไปด่าพระว่าซั่นเนี่ยนะคะ คนเราน่ะขนาดถ้าด่าพระแล้วเนี่ยนะคะ ให้ไปคิดเอาเองเด้อนะคะ ถ้าด่าพระได้นี่นะก็สุดยอดแล้วเนาะนะคะ แต่ว่าพระเพิ่นก็บ่ปากนะคะ คนที่ด่าพระได้เนี่ยค่ะ สุดยอดแล้วนะคะ ไปพิจารณาเอาเองก็แล้วกันเนาะนะคะ สุดยอดค่ะนะคะ พี่พลอยก็งึดหลายเนาะนะคะ อันนี้บ่ได้ว่าบ่ได้โกรธเขาเด้อค่ะนะคะ เว้าถึงว่าเขาด่าพระได้น่ะ เขาก็ต้องด่าใครได้ตลอดนะคะ เขาสิซังเขาสิด่าอิหยัง โอ้ เฮ็ดคือหยังก็ไปฮู้มานี่เนาะนะคะ คือหยังก็ไปอยู่บ้านเขาอิหยังนี่ เขาก็บ่อยากสิรับรู้ซ้ำนะคะ นะคะ เรื่องที่แล้วก็เรื่องที่แล้ว มันก็จบไปแล้วนะคะ เรื่องที่แล้วนะคะ นี่บ่ยอมจบค่ะนะคะ ก็บ่ได้ว่าดอก เขาอยากว่าอิหยังก็ซ่างให้เขาว่า อยากให้เขาว่ากัน อยากให้เขาว่าไป คอนเทนต์บาปเนาะนะคะ พี่พลอยเห็นแล้วนะคะ ไอ้คนที่ว่าด่าคนเนี่ยนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ไปบ่รอดสักคนนะคะ คนที่ด่าคนนะคะ บางช่องเดี๋ยวนี้ก็ออกมาไล่อีกแล้วนะคะ ออกมาด่าอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเขาด่าก็ด่าซ่างเขา เดี๋ยวเขาก็เมื่อยเองนะคะ ถ้าโตบ่ไปปาก บ่ไปคัดค้านเขา บ่ปาก บ่ว่า บ่โต้ บ่เถียงเขานะคะ เดี๋ยวเขาก็หยุดเอง เดี๋ยวเขาก็สิเว้าว่า กูเมื่อย กูไม่เอาแล้ว ว่าซั่นเด้ กูเมื่อย กูไม่เอาแล้ว ยิ่งด่ามันยิ่งดัง ว่าซั่นเด้ เอาอีหลีเด้ ยิ่งด่าเท่าใดยิ่งน้องหล่ายิ่งดัง ดังเพราะอีหยัง เพราะว่าความสงสาร FC สงสาร ความดูถูกของคน ความด่าของคนนะคะ FC ยิ่งสงสาร น้องหล่าตอนนี้นะคะ แซงขึ้นมาหลายเลยนะคะ คะแนนขึ้นมาหลายเลย ขอให้บอกนะคะ ด่ามาโลดเด้อนะคะ อยากด่า ด่าอีหยังก็ด่ามาโลดนะคะ นะคะ ด่าจั่งใดก็ตามแต่นะคะ น้องหล่าบ่เคยล้ม มีแต่พวกคุณนั่นแหละล้มนะคะ ต่อไปค่อยเบิ่งกันแล้วกัน บอกแค่นี้แหละนะคะ